สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำสุกี้แห้งทะเลนะครับ ก็จะมีผักบุ้งผักกาดขาวนะครับ มีวุ้นเส้น มีไข่ มีต้นหอม มีขึ้นช่ายนะครับ มีแมงกะพรุน มีปลาหมึกแช่กุ้ง ปลาหมึกสดนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนนะครับ นำไข่ลงไปเลยนะครับ ไข่ให้แตกให้ได้ที่ แล้วนำผักกับวุ้นเส้นลงไปผัดเลย ผัดไปเรื่อยๆนะครับ พอผัดได้ที่แล้วเรานำน้ำซุปลงมาใส่เลยครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับน้ำซุป นำเครื่องทะเลลงไปเลยนะครับ ปรุงรสชาติเลยนะครับ ชูรส น้ำตาล น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ตามด้วยพริกไทยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มสุกี้นะครับ ใส่แมงกะพรุนลงไปเลยนะครับ ต้นหอมขึ้นช่ายลงไปครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ แล้วมาชิมรสชาติ รสชาติได้ที่แล้ว เราก็จะนำมาใส่ลงกระทะร้อนนะครับ กระทะร้อนเผามาร้อนเลยนะครับ สุกี้แห้งจะเสิร์ฟด้วยกระทะร้อนแบบนี้นะครับ ใส่ลงกระทะร้อนเรียบร้อยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับ